ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาส่งงานลูกค้าเลยเนาะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาเนาะลูกค้าลูกค้าสั่งเดือยเพชรไว้ เพิ่งทำเสร็จ ทำงานเสียไปหลายชุดเลย รอบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหนึ่งคู่เนาะ ด้านใน ข้างในยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทาน้ำยาให้ โอเค เดี๋ยวมาลองเทสเลยครับ มาลองกรีดกระจกดู ดูจะเข้าไหม เสียงไม่ได้อยู่นะ เป็นรอย จะลองซ้ำอีกสักทีนะครับ โอ้โห ไม่ค่อยตามรอยเท่าไหร่ ไม่ได้กดแรงครับ โอเค